หลับตาจ้าหลับตาเบาๆ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้มีความรู้สึกว่าสบาย แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ให้ใจของเราใสใส เพื่อที่เราจะได้ นึกทบทวนบุญที่ผ่านมาในวันนี้ ซึ่งเป็นวันสมาธิโลก เราได้ให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ อย่างมากว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนในโลก และขยายไปเป็นสันติภาพโลก ได้อย่างแท้จริง เมื่อเช้า เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ได้บูชาข้าวพระ ได้ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรม ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างบารมี ของเพื่อนกัลยาณมิตรที่มาเล่าสู่กันฟัง ในรายการสู้ต่อไป เราได้ร่วมพิธีมุทิตาสการะ เปรียญธรรม เก้าประโยค ที่ใช้วิริยะอุตสาหะในการศึกษา เรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ถูกเก็บรักษาไว้ในภาษาบาลี และเราก็ได้ ฟังโอวาท จากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อผู้เป็นประธานใหญ่ ในประธานพิธี แล้วก็ในทุกๆบุญ ที่เราได้ถวายปัจจัยไทยธรรม สองร้อยหกสิบหก วัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทุกๆบุญที่ผ่านมา มาเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หกบุญใหญ่ในวันนี้เนี่ย จะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในโลกนี้ ทั้งในเทวโลก และก็ในวัฏสงสาร ที่เราจะเกิดมาสร้างบารมี ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ที่จะทำให้เราสมบูรณ์ไปด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท สร้างบารมีกันเรื่อยไปทุกวันทุกคืน จนกระทั่งหมดอายุไขไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย บุญนี้จะเป็นบ่อเกิดแห่งสิ่งนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นให้นึกถึงบุญด้วยใจที่ผ่องใส เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้งเนี่ย ก็มาเพื่อสร้างบารมีเท่านั้นจริงๆ เราลองทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ถ้าเราไม่ได้มาสร้างบารมี ในบุญญากริยวัตถุสิบ หรือในทานศีลภาวนาเป็นต้น เราจะเห็นว่า ชีวิตของเราก็ไม่ต่างจากชีวิตนกชีวิตกา ที่ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปทำมาหากิน ไปทำมาค้าขาย กลับมาบ้านก็ใช้ชีวิต สนุกสนานเพลิดเพลินกันไปวันๆหนึ่ง เพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาและแรงกดดันที่เราได้รับมาในแต่ละวัน แล้วก็จากโลกนี้ไปอย่าง ไม่มีสาระแก่นสาร ยิ่งถ้าไม่ได้รู้จักเรื่องบุญไม่เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงชีวิต ก็มีสิทธิ์ไปสู่อบายภูมิได้ เพราะฉะนั้นที่ เราเกิดมา แล้วก็ได้มีบุญมีวาสนา ได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เราจึงเข้าใจ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต และวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ว่าเกิดมาทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เราจึงใช้ชีวิต อย่างมีคุณค่าคุณประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีชีวิตแตกต่างจากมนุษย์ ทั่วๆไปทั้งหลายอีกหลายพันล้านคนในโลก ที่เขายังไม่รู้อะไรเลย เราจึงเป็นผู้ที่มีโชคดี มีบุญญาลาภ เพราะฉะนั้นให้นึกทบทวนบุญนี้ด้วยใจที่ปลื้มปิติ ยินดี ในมหาทานบารมีและทุกสิ่งที่ เราได้สร้างบารมีกันในวันนี้ ด้วยใจที่ชื่นบานเบิกบาน ความดีทั้งหมดในวันนี้จะเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เกิดขึ้นกับเราก่อน เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จของเรา และเมื่อเราได้ตั้งจิต อุทิศส่วนกุศลนี้ ไปยังบรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ละโลกไปแล้ว บุญนี้ก็จะไปถึงกับ ผู้ที่เป็นที่รักของเราเหล่านั้น ตามกำลังแห่งบุญแห่งภพภูมิที่อยู่ ถ้าภพภูมิที่ รับได้ก็จะได้รับบุญนี้ แม้ภพภูมิที่ รับได้ยาก เราจะกราบอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน นำบุญนี้ ให้ไปถึงกับท่านเหล่านั้นด้วยวิธี การพิเศษ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับตัวเรา ถึงหมู่ญาติของเราบรรพบุรุษบุพการีของเรา รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้นช่วงนี้ให้ลูกทุกคนตั้งใจให้ดี ให้ใจใสๆ ให้ใส ในใส ใสในใส บุญใหญ่นี้ก็จะได้เกิดขึ้นกับตัวของเรา และก็จะเป็นฐานรองรับ การสร้างมหาทานบารมีของเราต่อไป จากการนำปัจจัยนี้ มาสร้างมหาทานบารมี ปัจจัย หรือทรัพย์สินเงินทองนี้หามาด้วยความยากลำบาก โดยเฉพาะภาวะเช่นนี้เนี่ย แต่เราก็หามาได้ สิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือการตัดใจ หรือเต็มใจ หรือสุขใจ ที่จะเอาทรัพย์เหล่านี้เนี่ยมาสร้างบารมี เราได้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว ถึงขั้นที่ เราจะได้ถวายมหาทานบารมี ดังนั้นใจที่ใสๆจากการนึกทบทวนบุญใหญ่ ก็จะเป็นฐานรองรับในการสร้างมหาทานบารมีของเราต่อไปอย่างถูกหลักวิชา เพราะนั้นในลูกทุกคน หยุดใจของเรานิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ที่กลางดวงใสๆ พร้อมกับประคองใจในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง เรื่อยไปนะจ๊ะ